สวัสดีครับพบกับผมนะครับปาร์ควิสารออโต้ออกรถง่ายได้รถดีต้องวิสารออโต้คาร์สาขากาญจนาภิเษกในยุคที่ราคาน้ำมันเราไม่รู้ว่ามันจะไปจบที่เท่าไหร่นะครับผมเพราะฉะนั้นทางเลือกของเรามีอะไรบ้างหนึ่งรถไฟฟ้าราคาก็แพงนะมีแบตเสียมีอะไรปัญหามันยังไม่นิ่งอีกสองปีคิดว่าน่าจะรถไฟฟ้าเราน่าจะไปจับต้องใช้กันได้นะครับแต่ตอนนี้ยังไม่ใช่ต่อมาก็รถไฮบริดรถไฮบริดเป็นทางเลือกที่ดีมากๆนะช่วงนี้ราคารถไฮบริดก็ขยับขึ้นกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมและอย่างสุดท้ายนะ ก็คือรถติดแก๊สเป็นแนวทางที่ประหยัดที่สุดคุ้มที่สุดเติมที่ไหนก็ได้และก็สะดวกสบายมากๆนะครับผมอย่างคันนี้เลยผมเอา Camry คันนี้ติดตั้งแก๊สถังของ Energy Reform นะครับผม ตรวจสภาพมาแล้วนะยังใช้ได้ต่อนะครับผมแล้วก็คันนี้ต้องบอกว่า Camry ที่ติดแก๊สเนี่ยโดนโหวตมากที่สุดมีคนบอกว่า ถ้าไม่ขับ Toyota Prius ไปขับอะไรดี ทุกคนลงความเห็นเหมือนกันหมด Camry ติด LPG ครับ รถที่ผมนำมารีวิววันนี้จะเป็น Toyota Camry รุ่นย่อย สองจุดศูนย์ จี คันนี้เป็นรถปี สองพันสิบ ติดตั้งแก๊ส LPG ถังของ Energy Reform มาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เลขไมล์ หนึ่งแสนห้าหมื่น กิโลเมตรนะครับผมส่วนราคานะ โหถูกมากๆ สามแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทครับ ต้องบอกว่าทุกวันนี้นะครับค่าติดแก๊สนะเริ่มเห็นแล้วนะครับว่าค่าติดแก๊สราคาขยับสูงขึ้นนะครับผมแต่คันนี้ติดมาให้เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวผมพามาชมรอบคันแล้วเดี๋ยวทดลองขับด้วยมาดูกันว่ารถติดแก๊สเนี่ยการใช้งานเป็นยังไงนะครับผมตามผมไปเลยครับ
สนับสนุนโดยวิสารออโต้คาร์สาขากาญจนาภิเษกศูนย์รวมรถยนต์มือสองคุณภาพดีรับประกันไม่มีชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมเลขไมล์แท้รับประกันซื้อคืนเต็มราคามองหารถมือสองต้องที่วิสารออโต้คาร์ ดอท คอม
มาครับเรามาเริ่มดูรถคันนี้กันเลยนะครับผมก่อนอื่นเลยด้านหน้ารถ Camry ไม่ว่าจะโฉมไหนต่อโฉมไหนนะผมบอกเลยมันสวยทุกโฉมจนกระทั่งมาถึงยุคปัจจุบันก็เป็น ที เอ็น จี แพลตฟอร์มใช่ไหมก็ยังสวยอยู่แต่ว่าเขาไม่ได้จะแบบแตกต่างกันไปจนแบบเอ้ย แตกต่างกันไม่เห็นฝุ่นนะสวยทุกรุ่นตั้งแต่ปีศูนย์แปดขึ้นมาสวยแล้วนะครับอ่ะมาเริ่มดูคันนี้นะกระจังหน้าอันสวยงามไฟหน้านะครับเป็นโคมแบบโปรเจคเตอร์ด้านล่างมีไฟตัดหมอกพร้อมนะก็ดูสวยงามเรียบร้อยสไตล์ Camry ดีนะครับผมโอเคเรามาเปิดฝากระโปรงกันนะ เป็นเครื่องยนต์เบนซินนะครับ สองพัน ซีซี ให้กำลังสูงถึง หนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ด แรงม้านะ ติดแก๊สมาแล้วดูเลย สภาพห้องเครื่องนะครับ แห้งๆ เดิมๆ นะครับผม โอเคนะ คันนี้รถปี สองพันสิบ น็อตฝากระโปรงเคยถูกแกะไปทำสีแล้วนะครับผม แต่ทุกอย่างเดิมแน่นอนดู เริ่มที่สติกเกอร์กันกระแทก สติกเกอร์น้ำยาแอร์เก่าๆเนี่ย สติกเกอร์มอกซีดๆเนี่ย สติกเกอร์เลเบลสองชิ้นนี้ที่แบบ มันควรจะสีเข้มกว่านี้ แต่นี่เห็นไหมยังอยู่แต่ซีดไปแล้ว แปลว่าฝากระโปรงเนี่ยเดิมแน่นอนนะครับผม ทุกอย่างเดิมๆนะ อ่ะเรามาดูน็อตทางด้านแผงข้างนั้น น็อตแผงข้างเป็นไงบ้างนะครับ ดูเลย นี่เดิมๆไม่เคยถูกแกะขันไขนะครับผม ต่อมาที่คานด้านหน้า เม็ดอาร์คคมๆนะครับ รูกลมๆ น็อตข้อต่อโครงสร้างไม่เคยถูกแกะไล่มา สวยๆทุกจุด น็อตข้อต่อโครงสร้างไม่เคยแกะรูกลมๆ แล้วก็ฝั่งนี้กันต่อ แกะยากจัง น็อตนะครับผมแผงข้างฝั่งนี้ไม่เคยถูกแกะขันไขนะครับผมโอเคนะ ก็ฝากระโปรงเคยถูกแกะไปทำสีรถปี สองพันสิบ ไม่แกะก็แปลกแล้วยกเว้นจะจอดทิ้งไว้ในบ้านเฉยๆนะ แต่คันนี้แกะทำสีมาแล้วเพื่อความสมบูรณ์เรียบร้อยของรถคันนี้นะครับ ถัดมาดูต่อกันที่ล้อนะครับผมล้อคันนี้ต้องบอกเลยนะ มันดูแบบธรรมดา easy เรียบๆมากๆนะ ล้อแม็กอลลอยเดิมจากโรงงานนะครับผมขอบ สิบหก ซีรีส์ยังเป็น สองหนึ่งห้า หกศูนย์ อาร์ หนึ่งหก นะครับผมก็ หกสิบ ก็ได้ความนุ่มนวลนะ หน้ายางกว้างก็ยึดเกาะถนนดีนะ ยางเป็นยางโตโยนะครับผมปี สองพันยี่สิบ ใช้ต่อยาวๆนะครับผม ถัดมานะครับผมกระจกมองข้างนะครับ ก็ขนาดใหญ่กำลังดีเนาะมาพร้อมกับไฟเลี้ยวนะครับผม ถัดมานะครับการตกแต่งของ Camry นะครับดูนะครับขอบโครเมียมที่เดินนะตรงกลางเป็น piano black นะครับก็ให้รถมีมิติสวยงามดีนะครับ แล้วคิดดูถ้าจริงๆอะ Camry ถ้าเป็นสีขาวอะแล้วถ้าเป็นอย่างเงี้ยมันจะสวยมากๆนะ ผมชอบ Camry สีขาวมากนะครับ มี piano black ใช่ไหมมีโครเมียมตัดกับสีขาวจะสวยมาก ถัดมาด้ามจับประตูนะครับ งั้นผมให้ดูกุญแจเลยแล้วกัน ด้ามจับประตูจะเป็นโครเมียมนะ คันนี้ไม่ได้เป็น keyless นะครับ แล้วก็กุญแจจะเป็นนี่นะครับโตโยต้ายุครุ่งเรืองนะครับผม จริงๆ รุ่งเรืองทุกยุคนะ แต่ว่าอันนี้โอเคหน่อย เป็นกุญแจรีโมทนะครับผม อ่าเปิดดูกันเลยดีกว่านี่ กระจกมองข้างเขาจะเป็นเลนส์คู่นะ มันจะมีเลนส์ที่เป็นพื้นที่แบบเขาเรียกว่าไงอะ มองมุมกว้างนะครับผม โอเคนะครับ ถัดมาดูข้างใน สภาพแผงข้างนะครับ อ่า ถึงจะเป็นปี สองพันสิบ แต่เราเห็นได้เลยว่าสภาพแผงข้างอยู่ในสภาพที่สวยงามสมบูรณ์เป็น soft เป็นพลาสติก เป็นหนัง เป็นหนังนะครับ เนี่ยแต่ตรงเนี้ยจะไม่เหมือนกับรุ่นใหม่ๆเนาะ รุ่นใหม่ๆมันจะเป็นเส้นตรงแล้วนะ ตรงที่เป็นเปิดกระจกตรงนี้ ตรงนี้เขาทำเว้านะครับ ปี สองพันสิบ จะเป็นเว้าเฉียงลงมานะ แต่เป็นออโต้ทุกบานนะครับผม ตรงนี้กระจกมองข้างสองฝั่งเป็นปรับและพับไฟฟ้านี่เข็มวัดแก๊สนะครับ คันนี้ไมล์แสนห้าพวงมาลัยเป็น multifunction นะครับผม แล้วก็ด้านหลังพวงมาลัยนะครับผม เป็น cruise control นะ มีมาให้แล้วนะครับผม เบาะเป็นเบาะหนังอ่าตามสภาพนะครับผม ก็ตามปีนะ คันนี้ไม่เคยทำอะไรเลยนะ แต่เดี๋ยวเราเก็บงานให้นะ ไม่ต้องกลัวนะครับ นี่นะครับ เบาะปรับไฟฟ้ามี lumbar support มาให้พร้อมนะครับ ถัดมามาดูกันที่โครงสร้างเลยดีกว่า นี่ครับดูเลยครับ เม็ดอาร์คมคมกลมกลมลึกลึกๆจากโรงงานแน่นอนนะครับคันนี้โครงสร้างสวยๆถัดมาดูกันต่อประตูบานหลังฝั่งคนขับกันเลยดีกว่านะครับ นี่นะครับด้านหลังก็เหมือนกันนะครับคอนโซลแผงคอนโซลด้านข้างก็จะดีไซน์เป็นแบบเฉียงเฉียงมารับเนาะอาจจะคิดว่ารับกับสายตาจะได้มองเห็นชัดๆเนาะแล้วก็คัมรี่นะครับไม่ว่าจะกี่โฉมนะเอกลักษณ์ของเขาเลยนอกจากจะมีม่านหลังแล้วต้องมีม่านด้านข้างนะครับผมให้มาตั้งแต่โฉมนี้เลยนะครับดูสภาพเบาะแถวหลังสภาพเบาะแถวหลังจะสวยกว่าแถวหน้านะครับเพราะเหมือนไม่มีการใช้งานมานะครับผมโอเค safety belt มีมาให้สามตำแหน่งนะครับผมก็กฎหมายใหม่นะต้องคาด belt นะครับโอเคถัดมาดูที่โครงสร้างกันเลย มาดูกันเลยครับนี่นะครับเม็ดอาร์คมคมลึกๆกลมๆชัดๆจากโรงงานแน่นอนครับ มาดูที่ท้ายรถ ผมบอกแล้วแคมรี่สวยทุกโฉมแคมรี่สวยทุกโฉมนะครับแล้วก็นะครับผมดูนะไฟท้ายมันถ้าเป็นรุ่นใหม่มาตรงนี้มันจะเป็นแบนๆเนาะโฉมเนี้ยไฟท้ายมันจะเหมือนแบบยื่นออกมาเนาะเป็นข้อดีข้อเสียดีอะเวลาโดนชนเหรอไฟท้ายแตกก่อนอาจจะไม่ถึงตัวถังนี้เหรออะไรอย่างนั้นนะครับผมแล้วก็ด้านหลังนี่มีเซ็นเซอร์ให้มาคันนี้จะไม่มีกล้องมองหลังนะแต่ไปเปลี่ยนจอ Android ติดตั้งเพิ่มได้อุปกรณ์พวกนี้ง่ายมากข้อเสียเดียวของโฉมนี้คืออะไร ไม่มีที่เปิดฝาท้ายจากหลังรถถ้าผมจะเปิดผมทำไง เปิดจากในรถหรือนี่ครับ หาก่อนรูหายากซะด้วยอ่าอยู่นี่เจอแล้ว ต้องใส่เข้าไปเนาะกุญแจเสียบขึ้นไป แล้วก็ไขถึงจะเปิดฝาท้ายได้เนาะข้อเสียเดียวมีแค่นี้นะครับดูด้านท้ายดีกว่าที่เก็บสัมภาระท้ายกว้างขวางมากๆลึกมากๆด้วยนะครับผมมามาดูกันนี่แหละพระเอกของคันนี้นะครับผมผมยกให้เลยเป็นเรื่องของ Energy Reform นะครับตรวจแก๊สวันถัดไปนะตรวจสภาพครั้งถัดไปวันที่หนึ่งเดือนเก้าปีหกห้านะครับผม แข็งแรงมากๆนะ สวยๆเลยสภาพถัง อ่ะก็ผมเคยทำคลิปเกี่ยวกับแก๊ส LPG ให้ดูแล้วแล้วกันนะ เราจะเห็นว่าแก๊ส LPG ถังแข็งแรงมากนะครับผมป้องกันกระสุนได้ด้วยซ้ำนะแล้วคิดดูนะขนาดไฟแช็กอันละห้าบาทอ่ะนั่นน่ะในนั้นคือ LPG แค่พลาสติกยังเอาอยู่เลยและไอ้ถังแข็งแรงอย่างเงี้ยจะไม่อยู่ได้ไงถูกไหมครับตามมาดูกันต่อ มา แผงข้างประตูฝั่งนี้ อ่าสวยงามสมบูรณ์เลยอ่ะดูเบาะเลยดีกว่า ไม่มีตำหนิเลยเนาะเบาะก็สวยๆนะครับผมมาต่อกันที่นี่เลยผมขออนุญาตดึงโครงสร้างให้ดูเลยนะครับ นี่ เม็ดอาร์คสวยๆคมๆลึกๆกลมๆเดิมจากโรงงานแน่นอน คันนี้สวยนะสวย ดูเลยครับแผงข้างประตูบานสุดท้ายสวยงามดูคอนโซล คอนโซลสวยๆไม่มีตำหนิใดๆนะโอเคดูที่เบาะ เบาะอันนี้ก็นิดนึงเนาะตรงนี้เนาะแต่ก็ไม่ได้น่าเกลียดอะไรนะเดี๋ยวเก็บงานให้ดู สวยๆนะคันนี้ มาดูโครงสร้างกันต่อ นี่นะครับโครงสร้างเม็ดอาร์คมๆสวยๆกลมๆชัดๆไม่มีรอยตะเข็บตัดต่อตัวถังใดๆนะน็อตแผงข้างด้านหน้าก็ไม่เคยถูกแกะเนาะโอเคนี่สติกเกอร์โมเดลตัวถังรถอยู่ตรงนี้นะครับผมโอเค สุดยอดโครงสร้างสวยไปดูภายในรถกันไปดูว่าความกว้างขวางของโฉมเนี้ย เป็นยังไงบ้างนั่งสบายหรือเปล่าทั้งแถวหน้าและแถวหลังนะครับผมก่อนที่เราจะไปทดลองขับกันไปดูฟังก์ชันภายในกันครับ ตอนนี้ผมอยู่ภายในตัวรถของ Camry นะก็ Headroom ก็ประมาณสี่นิ้วแล้วกันเนาะไม่ถึงกำปั้นเพราะว่าเบาะมันรู้สึกว่า เบาะมันหนาแล้วก็สูงมากๆนะแต่เบาะ Camry นั่งสบายจริงๆผมชอบมากๆครับถัดมานะพวงมาลัยก็ จับถนัดมือดีเนาะโอเคเลยอะนะครับผมแล้วก็ตรงกลางนะครับวิทยุเดิมจากโรงงานของเขาโฉมนี้จะเป็น ซี ดี อยู่นะแต่ไปเปลี่ยนได้เนาะแต่ผมคิดว่า ไม่ต้องเปลี่ยนก็ได้นะครับคันนี้นะครับผมผมคิดว่าเอาไอตัว ดี ซี Outlet Bluetooth มาใส่ก็เพียงพอแล้วนะครับผมยกเว้นอยากได้กล้องมองหลังนะก็ไปเปลี่ยนจอ Android ไม่กี่ตังค์เอง ระบบแอร์ของเขาเป็นออโต้นะครับผมไม่พอนะระบบแอร์เป็นออโต้แล้วก็เป็น Dual แยกอุณหภูมิอิสระซ้ายขวาด้วยนะครับผมใครร้อนใครหนาวไม่เกี่ยวกันนี่ปุ่มม่านหลัง ปุ่มโหมดขับขี่นะครับตรงนี้มี ดี ซี Outlet มาให้ช่องวางแก้วสองตำแหน่งมีมาให้นะครับตรงกลางมี ดี ซี Outlet อีกอันนึงมีช่องเสียบออกมาให้นะครับผมเกียร์นะเป็นสเต็ปขั้นบันไดนะสไตล์โตโยต้านะครับผมเราสามารถรู้ว่าเราอยู่เกียร์อะไรโดยที่เราไม่ต้องมองอ่ะเราเอามือจับแล้วเข้าได้เลยนะครับตรงกลางพนักเท้าแขนนะครับผม ก็นี่นะครับพนักเท้าแขนต้องบอกก่อนนะว่าเป็นสอง step นะครับผมนี่นะครับ ตรงนี้มันเป็นจริงๆมันเป็นที่ใส่โทรศัพท์ได้ด้วยนะ มันมีช่องเสียบโทรศัพท์มาเนาะแล้วก็ช่องเก็บของขนาดใหญ่นะ Camry นะครับกระจกตัดแสงโฉมนี้นะครับผมไม่ได้เป็นออโต้นะครับผมโอเคตรงนี้สองฝั่งมีไฟมาให้ไฟแต่งหน้าครบนะครับผม ไปขึ้นไปได้เลยเนาะมันก็จะดับเองนะครับผมแต่ว่า Camry เนี่ยยอมรับเรื่องหนึ่งนะ นั่งสบายเหลือเกินนะครับผมแต่เอาจริงหลังจากที่เราไปดู Camry ตัวใหม่มานะแล้วพอผมมาดูคันนี้มันทำให้ผมรู้ว่า ฟังก์ชันเขาเต็มเหมือนรุ่นใหม่ๆเลยไม่ได้มีอะไรแตกต่างกันมากมายเท่าไหร่นะครับผมแล้วก็นี่เบาะตรงนี้ กดเหมือนกันปรับได้เหมือนกันนะ ไม่ได้แตกต่างอะไรจากโฉมใหม่ๆเท่าไหร่คุ้มมากกว้างขวางดีนั่งดี ชอบประหยัดค่าน้ำมันด้วยโอเคเดี๋ยวไปลองนั่งเบาะแถวหลังอยากรู้เหมือนกันเบาะแถวหลังจะยังนั่งสบายอยู่หรือเปล่านะครับผมตามผมครับ โอ้ ข้างหลังนั่งสบายนั่งสบายมากสมแล้วที่เป็น Camry นะครับผม ม่านหลัง ม่านข้างปิดม่านข้างหน่อยโอเค ปิดม่านข้างเพื่อความเป็นส่วนตัวแอร์ด้านหลังสามารถเปิดปิดได้ปรับระดับได้นะอันเนี้ย ผมมองว่าจำเป็นนะครับบางทีข้างหลังหนาวเนี่ยเราก็ปิดไปได้นะครับพนักเท้าแขนตรงกลางดีไซน์เหมือนรุ่นใหม่ๆไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงเลยนะครับช่องวางแก้วสองตำแหน่งนะแล้วก็เราสามารถนะครับเปิด ที่เก็บของด้านหลังรถเอื้อมไปหยิบของทางด้านท้ายได้ด้วยเนาะบางคนบอกว่าอะไรนะไปเที่ยวเอาหมาไว้ท้ายรถสิแล้วก็เนี่ยเล่นกับน้องหมาได้จากรูนี้ใช่ไหมอย่าหาทำเลยนะครับผมเอาไว้ข้างหน้าดีแล้วนะครับแต่ก็เวลาลืมร่มฝนตกเนี้ยไปหยิบร่มได้นะช่องเก็บของตรงนี้ก็ถือว่านั่งสบายมากๆนะครับผมโอเคเดี๋ยวผม พาไปทดลองขับมาดู feeling การขับของเจ้าคันนี้กัน อยากรู้ด้วยรถติดแก๊สอ่ะเขาบอกชอบมีปัญหามีจริงเปล่าเพราะคันเดิมมันเข้ามาเดิมๆอย่างนี้เลยเดี๋ยวผมไปขับกันครับตามผมครับ มาครับมาทดลองขับกันนะอย่างแรกผมอยากให้ดูว่าพวงมาลัยคันนี้ไม่มีอาการสั่นใดๆนะครับผมเครื่องยนต์สมบูรณ์รถสมบูรณ์ดีนะครับผมถัดมาไปเริ่มขับกันนะ ไปเลย ยุคนี้นะรถต้องติดแก๊สนะครับผมประหยัดค่าใช้จ่ายรายวันไปได้เยอะมากๆนะครับผม แล้วก็ดูนะนี่ช่วงล่างลงให้ดูเลย Camry ก็คือ Camry นะครับรถเขาดีอยู่แล้วเนาะ แค่คันนี้ได้เปรียบตรงไหน ค่าน้ำมันประหยัดไปเยอะเติม LPG สบายๆเลยนะครับ นี่เราจะวิ่งไปเรื่อยๆนะครับ อ๋อ feeling การขับมันก็ขับสบายอ่ะ Camry เป็นรถที่กว้างขวางเบาะมันนั่งสบายมากๆเลย ทุกวันนี้พวกรถรุ่นอื่นๆนะก็มีการแบบซื้อเบาะ Camry ไปใส่รถด้วยซ้ำเพื่อที่อยากจะนั่งสบายเหมือนนั่ง Camry นะครับผม ขับไปเรื่อยๆสบายใจ สังเกตอาการรถนะครับผมทุกอย่างสมบูรณ์พร้อมใช้มากๆเลย เดี๋ยวเร่งให้ดูไหม มีมอไซค์แซงซ้ายให้เขาแซงไปก่อนแล้วกัน เบรกก็ไม่มีเสียงนะเนี่ยผมแตะเบรกให้ดูนะครับ อ่าไม่มีเสียงเลยนะสมบูรณ์ทุกอย่าง ลองบีบแตรไหมเขาจะคิดว่าเราแกล้งเขาไหม เดี๋ยวเราไปบีบตรงที่ไม่มีรถดีกว่า เดี๋ยวไม่น่ารักต่อเพื่อนร่วมทางนะ ระบบเบรกดีหมด cruise control เลยดีกว่าไหม นะครับ เนี่ยตอนนี้ผมใช้ cruise control นะครับผม ผมไม่ต้องเหยียบคันเร่งเลยนะครับผมปล่อยรถนะแล้วก็ควบคุมด้วยมือเอานะครับผม รอแตะเบรกอย่างเดียวนะครับเนี่ยตอนนี้ ไม่ได้เหยียบคันเร่งแล้วนะ จะให้ดูขายังไงดีว่าไม่ได้เหยียบคันเร่ง <laughs> นะครับ ใช้ cruise control ได้นะครับก็เวลาขับทางไกลเนาะก็ไม่ต้องคอยเหยียบคันเร่งนะรอแตะเบรกนะครับผมก็ไม่เมื่อยดีนะครับผม โอเค ถ้าอยากออกจาก cruise control ก็กดปิดก็ได้ หรือกดเบรกมันก็จะออกให้นะครับผม อันนี้ระบบนี้ใช้ดีมากๆนะขึ้นคอสะพานนะ ทางขรุขระแค่ไหนแต่ช่วงล่างเราดีสักอย่างนะครับ อ่าเขาหลบให้แล้วนะครับ นะอัตราเร่งดี โอ้โห ตอนแรกผมกะว่าต้องวูบนะ แต่ Camry ไม่ได้เป็นอย่างนั้นนะครับผม feeling การขับมันแบบเอาอยู่มากๆนะ สบายๆเลยอ่ะ โห perfect ทุกทางเลยนะครับ แต่ว่าอย่างที่บอกนะ คันนี้ข้อเสียเดียวนะครับผมก็คือฝาท้ายต้องเปิดจากในรถไม่ก็ต้องกดจากข้างนอกนะ เฮ้ยหรือมันเป็นเรื่องดี เวลาจอดอยู่ลืมล็อกรถคนอื่นจะได้มาเปิดไม่ได้ไงเพื่อความปลอดภัยนะอาอาจจะเป็นเรื่องดีก็ได้นะครับ นี่ โอเค ก็ถือว่ารถคันนี้ผมบอกให้เลยนะว่าสมบูรณ์พร้อมใช้มากๆนะครับผมทีนี้เดี๋ยวผมจะลงไปสรุปให้ฟังท้ายคลิปนะครับผม ตามผมมาเลยครับ หลายๆคนน่าจะสงสัยเนาะรถติดแก๊สราคาตก จะตกเท่าไหร่ก็ให้ตกไปนะครับ ตกให้จริงแล้วกัน ผมกล้าพูดเลยนะครับ เพราะว่าสมมติค่าน้ำมันคุณนะ เดือนเท่าไหร่คำนวณดูแล้วกัน ผมให้คุณใช้รถแค่ปีเดียวอะ่ะ พูดตรงนะ ประหยัดเกินเกินครึ่งของค่าตัวเขาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ราคาจะตกเท่าไหร่ไม่ต้องสนใจครับ สนใจเงินในกระเป๋าของเราดีที่สุดนะครับผม ลูกค้าวิสารออโต้นะครับ ไม่ว่าคุณจะอยู่ส่วนไหนของประเทศไทย ผมมีบริการจัดไฟแนนซ์นอกสถานที่ส่งรถฟรีถึงหน้าบ้านนะครับผม โปรโมชั่นไฟแนนซ์จริงๆ ผมบอกก่อนเลยนะ ใครจัดไฟแนนซ์นะ ผมมีโปรโมชั่นให้เลือกเยอะมากๆนะ ผ่อนสูงสุด แปดสิบสี่ งวดอะไรอย่างนี้นะครับผม แต่ลูกค้าครับโทรเข้ามาคุยกัน เราจะหาโปรโมชั่นที่ดีที่สุดที่เหมาะกับคุณลูกค้าให้นะครับผม แล้วก็นะครับใครหารถอะไรอยู่นะ รบกวนช่วยกดคอมเมนต์นะครับผมพิมพ์มาคุยกันบ้างอย่าปล่อยผมเหงานะครับผมขอบคุณทุกคนที่ติดตามชมมาจนถึงท้ายคลิปตรงนี้นะครับสำหรับคลิปนี้ขออนุญาตลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ
สนับสนุนโดยวิสารออโต้คาร์สาขากาญจนาภิเษกศูนย์รวมรถยนต์มือสองคุณภาพดี รับประกันไม่มีชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วม เลขไมล์แท้ รับประกันซื้อคืนเต็มราคา มองหารถมือสองต้องที่วิสารออโต้คาร์ ดอทคอม.